สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับ Toze นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแมคโดนัลด์นะครับผมสาขาเมกาพลาซ่าวังบูรพานะครับโอเคขออภัยขออนุญาตครับปิวครับปิวอ่าโอเคอ่ะ ก็ อ่ามีเมนูมาฝากหนึ่งเมนูนะครับผมที่จะนำเสนอก็คือเมนไทโกะฟิชเบอร์เกอร์ นะครับผมซอสเน้นๆนะครับผม แล้วก็ผักสด กรอบๆนะครับผักกาดแก้วแล้วก็เป็นชีสแล้วก็เป็นเนื้อปลานะครับ อยู่ข้างล่างโอ้โหเห็นลางๆนะครับก็เดี๋ยวก็มากินกันเลยดีกว่าไหมอ่ะ ได้ได้กินเลยดีกว่าครับ อืม ใช่ ซอสจะหวานหวาน อืมหนังเนื้อซอส อร่อย ครับ จริงๆเพื่อนผม เนื้อปลาเน้นๆ นะครับ อีกสักคำไหมอีกสักคำ เพื่อความชัวร์ อร่อยครับเข้าคู่กันได้ดีครับซอสอร่อย ต้องลองมากินดูนะครับ ที่แมคโดนัลด์ทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับ โอเควันนี้ มีเวลาเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ